ส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข1ค่ะ ติดตามมาด้วยน้องสุภานิกาอารินราชค่ะบ้านหาดไคร้ส่งเข้าประกวดหมายเลข2นะคะ หมายเลข3น้องกุลทรัพย์ศรีแสนบ้านเวียงแก้วส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลข4น้องชมพูนิกชัวริยกุลบ้านศพสมส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลข5น้องสิรินทรศรีพุทธบ้านเวียงดอนชัยส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข6น้องสิริปราณีใจสมเทศบาลตำบลสถานส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข7น้องสุรีพรสุวรรณเมฆเทศบาลตำบลริมโขงองค์การบริหารส่วนตำบลริมโขงส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข8น้องพัทรนันท์ฟูแสงเทศบาลตำบลเวียงส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข9น้องกนกพรแก้วตรงเทศบาลตำบลศรีดอนชัยส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข10น้องสุภนุชกองฟูเทศบาลตำบลบุญเรืองส่งเข้าประกวดและหมายเลข11น้องปรารถนาคาแกงเทศบาลตำบลห้วยสอส่งเข้าประกวดค่ะ
เดิน slow motion แปลกๆครับคนนี้เดินแปลกๆมาก
สำหรับขบวนแห่นางเทพีสงกรานต์นะครับก็อยู่ด้านบนนะครับ
ผมว่าเดินเดินช้าไปหน่อย
ก็